ทักทายสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บผักชีไทยเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เขาจะไถกลบไปถามเขาแล้วค่ะ เขาบอกเขาไถกลบวันไหนไม่รู้วันนี้เราก็จะไปเก็บกันนะคะ ป่าค่ะ ไปไปเจอกันในป่านะคะ
มาค่ะ ขอมาตักผักชีไทยตรงนี้รัวๆเลยนะคะ เมื่อกี้ได้ไปถามเขาแล้วค่ะ เห็นเขาไถสวนอยู่ด้านหน้า ก็เลยไปถามเขาว่าเธอจะไถกลบจริงเหรอ นะ เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไถจ้ะ รอให้อีกนิดนึง เพราะว่าแต่ละปีเขาจะปลูกของไม่ซ้ำหน้ากัน เราก็เลยจะมาเก็บไปก่อนนะคะ แต่เขาไถเมื่อไหร่เขาก็ไม่บอก เขาบอกที่ว่าถ้าเกิดเขาว่างนั่นแหละเขาจะไถค่ะ เราก็เลยต้องแอบมาย่องดูบ่อยๆ จะบ่อยแค่ไหนคะ เพราะว่าเก็บไปก็ทานไม่หมดค่ะ นี่ค่ะ ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทย ฝรั่งปลูกให้เรากิน ฝรั่งไม่กินผักชีไทยนะคะ กินเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยค่ะ ที่เขาปลูกนี่เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยแล้วก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ให้สัตว์ต่างๆ เขาอยู่ร่วมกับเราด้วยนะคะ ได้อยู่ได้กินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ มาชมกันยาวๆเลยนะคะ มีแต่ผักชีค่ะ ด้านล่างนี่มีแต่ผักชี เห็นไหมคะ นี่มองไปก็จะเห็นแต่ผักชีค่ะ ย้อนแสงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่กอผักชีเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยกอสวยๆเลยนะคะ ถ้าอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้แสงอาทิตย์เขาเริ่มออกนะคะ รออีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ ตรงนี้จะยาวและสวยมากเลยค่ะ จะเป็น เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มร้อนกลางวันสักสิบองศาได้นะคะ กลางคืนก็ยังมีอากาศติดลบอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ผักชีและผักคะน้าต่างๆยังไม่โตพอนะคะ ผักชีนี่เป็นผักทนหนาวนะคะ ไปค่ะ ตัดกันต่อเลยนะคะ ตัดกันต่อเลยค่ะ ผักกับผักชีไทยในเมืองเยอรมันนะคะ ผักชีไทยในเมืองเยอรมัน สวยไหมจ๊ะ สวยมากค่ะ ไปค่ะ กอต่อไปค่ะ กอต่อไป นี่ค่ะกอนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กอนี้ก็สวยจ้ะ อุ้ยขาด ภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หรือเสียงไม่ชัดเจน ยังเป็น YouTube น้องใหม่ค่ะ กำลังฝึกหัดทำอยู่นะคะ ยังไงก็กดฝากติดตามกด Subscribe ให้มีนาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้มีนานะคะ กดติดตามให้มีนาด้วยค่ะ วันหน้าจะได้เอาคลิปใหม่ๆ คลิปผักป่าหรือสาวไทยในเยอรมันมาให้ชมมาให้อยู่ เอ่อให้ชมนะคะว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไงนะคะ ต่างประเทศกับเมืองไทยก็มีอะไรแตกต่างกันไปนะคะ จะได้มาชม และเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ก็มีกอหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็มีกอหนึ่งนะคะ สวยมากจ้ะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ ผักชีไทยจ้ะ ต้นสวยๆจ้ะ ผักชีไทย
น้องงัวสายพันธุ์เนื้อค่ะ ไม่ใช่สายพันธุ์นมนะคะงัวต่างประเทศจ้ะ อุ้ย เจ้าเฮ็ดอีหยังต่อหน้าคอยรับไม่ได้ รับไม่ได้ ไม่ดูไม่ชมไม่
หลังจากที่เราไปเก็บผักมานะคะ นี่คือผัก คะน้าของเรานะคะ นี่คือผักคะน้าของเรา บางคนก็เรียกกวางตุ้ง แต่มีนาเก็บมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วมีนาก็เรียกติดปากมาว่า คะน้าตลอดก็เรียกมาตลอด วันนี้ไม่เอามาเยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านมันเก็บได้บ่อยอยู่แล้วค่ะ มีนาเก็บได้ทั้งปี กินไม่ทันค่ะ กินอยู่สองคนกับลูกชายทานไม่ทัน ก็เลยเอามาแค่พอกิน วันนี้ที่มาทำความสะอาดก็คือจะเป็นผักชีไทยค่ะ ผักชีไทยนะคะ นี่ก็ไปล่อมาซะเยอะ นี่ก็เอาไปชุบน้ำสักหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ ทำให้สดชื่นแล้วก็ไม่ได้ล้างสะอาดนะคะ อันนี้ก็จะเอามาคัดกรองสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะวางเอาไว้ถึงพรุ่งนี้เช้าให้น้ำสะเด็ด ให้เขาแบบแห้งแล้วตอนเช้ามาเขาสดชื่นนะคะ คือไม่มีน้ำไม่มีน้ำติดค่ะ เอาแบบว่าสดชื่นนะคะ นี่จะคัด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะเอาอะไรจะเก็บอีกทีหนึ่ง ที่เราทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเก็บไม่ได้ก็คือว่าผักชีไทยของเรายังเปียกอยู่นะคะ ถ้าเราเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ จะทำให้เขาเน่าไว เราเสียไว เราก็จะรอให้น้ำเขาสะเด็ด แล้วพรุ่งนี้เราจะเอากระดาษเอ่อพลาสติกใสอีกทีหนึ่งมาห่อให้แน่นๆเป็นกำๆเอาไว้เลยนะคะ แล้วเขาจะอยู่กับเราได้นานค่ะ เป็นเดือนค่ะ แต่ต้องทำให้ดีนะคะ อย่าให้ลมเข้านะคะ ห่อให้สวยๆ อย่าให้ลมเข้า ที่เขาแบนอย่างนี้นะคะ สังเกตไหมคะ ต้นเขายังไม่ตั้ง ที่เขาแบนนี่ก็คือว่าช่วงหน้าหนาวเขาหยุดการเจริญเติบโตเขาค่อยๆเติบโตค่ะ พอเนี่ยช่วงนี้แดดกำลังเริ่มมานะคะ ถึงว่ากลางคืนจะบรรยากาศจะอยู่ที่ติดลบองศา แต่กลางวันก็ยังมีแสงอาทิตย์ขึ้นมา เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะเนี่ย ยอดเขาก็จะตั้งขึ้นมานะคะ จะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นกออย่างนี้นะคะ แต่นี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งมาก่อนเขานะคะ นี่มันจะแบนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงกอจะเป็นแบบนี้สังเกตนะคะ ต้นแข็งแรงดีมากเลยค่ะ ดินแข็งแข็งค่ะ เขาไม่ได้ปลูกแออเรียกว่าไม่ได้ปลูกขายค่ะ เขาปลูกทำปุ๋ยเฉยๆค่ะ เขาก็เลยไม่ได้บำรุงดินหรืออ่าดูแลนะคะ เขาก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละค่ะ ถึงเวลาเขาก็ไถกลบเลยค่ะ ไปถามเจ้าของเขาแล้วเมื่อวานนี่ผ่านมาบอกว่าตรงนั้นเธอจะไถกลบไหม เขาบอกว่าไถ ก็ถามเขาว่า เก็บได้บ่ขอเก็บได้บ่เขาว่า เก็บอะไร ก็ได้เก็บในพักแล้วนั่นน่ะ เออแกว่า เออ เก็บไปเลยถามว่าเก็บได้เยอะแค่ไหนแล้วแต่เธอ แกคงไม่รู้หรอกค่ะว่าสาวไทยนะกินผักเปลือง ฝรั่งเขาไปเก็บแค่กำเดียวค่ะ มีนาเป็นถุง เช้าผักเย็นผัก อืมอุ้ยแต่ว่าเป็นร้อยร้อยกว่าไร่ค่ะ ตรงนั้นเขาไม่ว่าหรอกค่ะ เขาเขาเขาก็ไถกบไอ้แค่เอามากินแบบเนี้ยเขาไม่เดือดร้อนหรอกค่ะ คือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเรารู้จักกันนะคะ เป็นเราเออเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่บ้านนอกค่ะ คนบ้านนอกเขาเจอหน้ากันเขาก็จะทักทายกันนะคะ ไม่เหมือนคนในเมือง เรารู้จักกันแทบทุกคนเราอยากได้อะไรเราก็ถามกันนะคะ คือเวลาต้องการความช่วยเหลือเราก็ถามกันซึ่งกันและกันคือช่วยเหลือกันครับ ไม่เหมือนคนกรุงเทพค่ะทำอะไรนี่ต้องจ้างเขาไปหมด ก็เลยวันนี้มาคัดผักชีไทยสวยๆ เยอะมากเลยจ้ะ ก็ว่า กำลังจะทำน้ำพริกผัดหมู หมูผัด แล้วก็น้ำพริกปลากระป๋องข้าวร้อนๆเข้ากันดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบทานผักชีไทยนะคะ บางคนก็บอกว่ากลิ่นแรงกลิ่นฉุนนะคะ แต่มีนาชอบค่ะ ผักชีไทยผักชีลาวนะคะ อย่างนี้นะคะ งามๆว่าม้วนๆค่ะ ม้วนๆกับข้าวอู้อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ไม่ชอบผักชี บางคนก็แพ้ผักชี อันนี้ก็พูดถึงในกรณีที่เราชอบนะคะ ก็บางคนก็อาจบอกว่าเอ้ย รับไม่ได้ เออ ก็เข้าใจกันเนาะคะ อืม ป่าแบบนี้นะคะ ที่เขาปลูกผักชีไทยไม่ได้เห็นบ่อยนะคะ มันเป็นป่ารวมค่ะ ไม่ได้เห็นบ่อย เดี๋ยวยังไงก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะเอาผักสวยๆนะคะ ติดตามชีวิตสาวไทยในต่างแดนได้นะคะ ว่าการอยู่ของเขาเป็นยังไงสาวไทยในต่างแดน ในสไตล์มีนาเมียฝรั่งเยอรมันค่ะ มาดามนะคะ มาดามวิ่งเก็บผักค่ะ มาดามสไตล์มีนาปั่นจักรยานเก็บผักนะคะ แต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ เรามาจากบ้านนอกเราเป็นแบบนี้เราก็เป็นแบบนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ
หลังจากที่เราเอาผักไว้ค้างคืนแล้วนะคะ เอาให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราปล่อยให้ลมตากเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามา เราก็จะมาทำวิธีที่เราสามารถเก็บผักในตู้เย็นให้ได้ทานได้นานที่สุดนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็มาจับเลยค่ะ อันนี้คือพลาสติกใสนะคะ ระวังกึ่งกลางไปเลยนะคะ ระวังกึ่งกลางพลาสติกค่ะ ทีนี้ส่วนบนเราเหลือไว้นะคะ เราก็จับกดเลยค่ะ จากกองใหญ่ๆก็จะเป็นกองเล็กๆนะคะ แต่อยู่ทนกว่าที่เราใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นนะคะ เราก็จับเท่าที่เราทานนะคะ กำเล็กกำใหญ่ก็แล้วแต่เราว่าเราใช้มากใช้น้อย เราก็จะนี่ไปเลยค่ะ เอียงๆขึ้นไปเลยนะคะ เอียงๆขึ้นไปเลย แล้วก็ให้มามิดตรงนี้นะคะ ถ้าไม่อยากใช้เยอะก็นี่ ยัดเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วยค่ะ ต้องช่วยนี่ ที่เราทำอย่างนี้นะคะ คือดีกว่าถุงพลาสติก คือ เราจะทานเมื่อไหร่แล้วก็ออกมาสดแล้วไม่เน่านะคะ จะอยู่ได้นานและทนที่เหลือเอาไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าเราจะเอาไว้หักมุมค่ะ เอาไว้หักมุม อย่าให้ ลมเข้านะคะ ถ้าลมเข้าเขาจะเสียไว เราเราหมุนเลยค่ะ นี่ อย่างนี้ค่ะ จากที่ผักกำใหญ่ๆก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ ทำได้สวยงามมากค่ะ นี่คือการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ การใส่ตู้เย็น และยังมีวิธีการใส่ช่องฟิตนะคะ เดี๋ยววันนี้